สวัสดีครับก็มาถึงชุดต่อไปนะครับแบรนด์ต่อไปที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Set Christmas ที่ปูเป้เลือกมาก็คือ Dermalogica นะครับก็ Set ส่วนใหญ่จะค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าปีนี้ปูเป้เลือกเป็น Set หนึ่งขึ้นมานะครับเพราะว่า สกินแคร์เต็มแล้วแต่ว่าสครับปกติปูเป้เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้สครับเท่าไหร่แต่ว่าสครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำเหมือนกันเพราะมันให้ feel ที่ค่อนข้างดีนะครับนั่นก็คือ Set Therma Microfoliant นะครับของ Dermalogica ราคา 3,000 บาทนะครับผมก็ใน Set เนี่ยมันก็จะมีตัวเป็น cleanser จะเป็น cleanser นะครับแล้วก็จะเป็นตัว antioxidant mist มาให้ด้วยก็คือเป็นโทนเนอร์แต่ว่าใช้ฉีดระหว่างวันก็ได้คือด้วยความที่ว่ามันเป็นขวดเล็กมันพกพาสะดวกมากๆเลยนะครับก็หลังจากเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็ใช้สครับตัวนี้สิ่งที่มันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสครับตัวนี้มันจะร้อนนะครับเวลาลงบนผิวอะก็คือเราล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยจะใช้บนผิวเปียกหรือผิวแห้งก็ได้นะครับก็ลงทาสครับให้ทั่วเนี่ยแล้วก็วนไปประมาณ 1-2 นาทีระหว่างที่เราทาแล้วเราวนเนี่ยตัวสครับเนี่ยมันจะค่อยๆอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นนะครับก็ให้ความรู้สึกเหมือนทำสปาคือกลิ่นมันก็หอมด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบอารมณ์กลิ่นแบบสปาสปาฝรั่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผิวจะค่อนข้าง smooth ขึ้นนะครับหลังจากใช้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ผิว sensitive มากๆก็ต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการใช้แรงในการกดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มีเทคนิคอะไรในการใช้ไหม ไม่มีก็คือใช้เป็นสครับเนี่ยแหละครับสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งไม่น่าจะเกินจากนั้นแล้วนะครับแล้วก็ ส่วนตัวเนี่ยนะครับตัวนี้สิ่งที่มันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาใช้ การผลัดเซลล์2รูปแบบก็คือ เม็ดสครับด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นพวก chemical scrub เป็น chemical exfoliant นะครับอย่างเช่นพวก salicylic acid แล้วก็กรด AHA lactic acid ไปด้วยในตัวนะครับผมก็เป็นอีกอันนึงถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะทดลองสครับ แพงๆดีๆนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าทดลองเหมือนกันถ้าเกิดใครไม่แน่ใจนะคะว่าจะใช้แล้วชอบไหมลองแวะไปที่เคาน์เตอร์ Dermalogica นะครับก็จะมีบริการ skin bar คือให้เหมือนแบบว่าทดลอง product ของเขากับหน้าของเราเลยนะครับบนเคาน์เตอร์นะครับผมซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็แวะไปที่เคาน์เตอร์ Dermalogica ได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าที่ Aster Spring นะครับ สาขาที่ปูเป้รู้จักว่ามันมีก็คือ สยาม Discovery ชั้น 5 นะครับผมลองแวะไปเข้าไปดูนะครับ